Ska mamma öppna den?
Mm.
Mm. Oj, vad gott. Ska mamma öppna den till dig också?
Nej.
Ska du öppna den själv?
Nej.
Okej, då får du öppna den själv. สวัสดีค่ะ พี่กับ
Yes.
พี่กับน้องกินข้าวเช้า
Öppna, mamma.
Ska mamma öppna den? Varsågod.
Mm.
Ska vi torka näsan, Evelina?
Okej. Här.
Jaha. <laughs>
No.
Mm. Varsågod.
Yay. Red.
Mm. Vill du också ha macka, Melvin?
Yeah.
Okej. Varsågod, Melvin.
Huh.
สวัสดีครับ โอ้ย สวัสดีครับตอนเช้า สวัสดีค่ะตอนเช้า Kan ni säga god morgon?
God morgon.
God morgon.
God morgon.
Kan ni säga god morgon?
God morgon.
God morgon.
God morgon.
Du vill ha macka?
Ja.
Evelina vill ha macka. Mm.
Do you like socks? Nej, socks. Mm. You are. Where are you? Me. Like little drop in the cup. Mm, mm.
Hej Evelina.
Mm. Hey, Mommy.
Hej Melvin också.
Där.
Förlåt Melvin. Hej Melvin.
Förlåt.
Mm.
ปวด พี่น้องย่านแต่แม่ฮักอ้าย <coughs> แม่ก็ฮักอีหลา เอา Varsågod.
Ja.
เนี่ยเด็กน้อยอายุ <laughs> ไล่ๆกันก็เป็นจังซี่
No.
ปวด อะไรอะลูกแหวได้หนูอารมณ์ไม่ดีเหรอ
No.
Är du på dålig humör idag?
No.
Ja. Vad är det då? หนูอารมณ์อารมณ์ไม่ดีเหรอลูกวันเนี้ยโอ้อีหล่าไอติลูก พึ่งตื่นพี่น้องพึ่งตื่นทำไมหนูไม่กินเหรอลูก มากินเร็วๆลูกแล้วแม่วิน
Uh,
เฮ้ย
hey.
โอ้ยย่านแต่แม่ฮักอายเข้ามาลูก Ska vi krama? เอเวลีนาอีหล่าเป็นยัง Vad är det som har hänt? Är du på dålig humör? Vad är det då?
Drama, Mommy.
Ah. <coughs> Krama Melvin? Ja. Mm, kram då. Mm. Gott, gott, gott.
Rocco.
Bra. Ska vi krama? Kom då. Åh.
Oh.
Så. Mm. Mamma älskar dig,ลูก Ja, jag kan torka det. โอ้ยละไอติ อารมณ์เสียบ่ลูกถ้าอีละไอนะหืออืออันนี้อ่ะเฮ็ดเอา จับเอา อ๋ออ๋อ Är det gott?
Mm.
Mm. พากันไอเมิดขึ้นพี่น้องสวัสดีนะจ้า
Mama, dog.
อืมโอ้ย har du druckit upp den?
Lily, up.
<coughs>
Torka eller?
อะไรลูก
A this. Hmm. Ja. Mamma.
Ja, mamma ska också äta.
Titta mamma.
Vill du ha mer? เดี๋ยวแม่ก็จะกินน้ำหรอกเดี๋ยวแม่ต้มน้ำก่อน หนูนั่งดีๆลูก นั่งดีๆ นั่งดีๆลูก Sitt ordentligt Evelina. นั่งดีๆ
Okej.
อืม
Ha.
อืม
No.
เอาเย็บมาเย็บมาก็บ่เห็นนะเอาเห็นแต่ไหนล่ะแล้วเนาะ
Da. Mamma.
จ้าลูก
Titta.
เอามามาติดต่อ
No.
Duktigt! Jätteduktigt! Och Melvin också druckit yoghurt där.
Ja.
Ja, duktigt.
Så.
เก่งมากลูกเก่ง ต้มกาแฟก่อนพี่น้อง <coughs> สินั่งกินข้าวไปกิน frukost breakfast อาหารเช้า <coughs> ถามเด็กน้อยแล้วว่าเด็กน้อยสิกินไข่บ่เด็กน้อยบ่กินไข่ <coughs> ว่าซั่นว่าอยากกินแบบแค่อ่าแฮมแซนด์วิชกับแฮมแฮมกับโยเกิร์ตโยเกิร์ตนะกระป๋องขวดมันจะซื้อมาเป็นแพ็คให้ลูกเลยจ้ะเพราะว่าก็สิบ่ต้อง <coughs> เที่ยวเขาเที่ยวออกไปซื้อซุมื้อซุมื้อจังซี่แม่นบ่ล่ะเขาซื้อมาไว้เป็นแพ็คที่มันจะเป็นจังซี่นี่พี่น้อง
Ah,
I wish.
Emo. Mm. Whoa.
โอ้ย
Whoa. You la da da.
เป็นจังซี่แหละพี่น้อง นี่จะมีวิตามินดีกับเอ่อแคลเซียมดีสำหรับเด็กน้อย <coughs> บ่น้ำตาลบ่หลาย <coughs> เนี่ยซื้อมาไว้ <coughs> Vill ni ha juice?
Ja.
Mm.
No, fokus.
อันนี้ลูกอ่ะ Det är Evelinas.
No.
Ja.
Det här.
Det är Melvin.
No, mamma.
Va? Mamma kommer. Ska du torka näsan då?
No. No.
Inte?
Torka näsa. No.
No อย่างเดียวลีนะ ไปกินยาลูก Äta lite ลูก
No.
หนู
Där.
ยามเด็กน้อยเป็นไข้มาพี่น้อง <coughs> ยาก <coughs> ว่าเด็กน้อย เอ่อก็ยังน้อยอยู่แม่นบ่ล่ะผู้หนึงเป็นไข้ผู้หนึงร้องไห้ยามมื้อคืนจังซี่ <coughs> บ่ได้หลับได้นอนเลยล่ะ <coughs> บัดที่นี่ <coughs> แม่ก็เป็นไข้พร้อมบัดนี้สามคนเป็นไข้จังซี่น่ะเป็นก็เป็นเบิดบ้านเลยพี่น้อง <coughs> โอ้ยลูก Jag torkar näsan där. Oj, ingen fara. Var försiktigt, Evelina. Mm.
Mamma.
Ja, Melvin.
Inte det. I see big buster.
Ja.
Buster is borta.
Mm. เออเดี๋ยวก็ตกลูก เอเวลีนะ
Oj.
นี่ อันนี้ก็คือแก้ไอแก้นั่นเอ่อจะเป็นรสรสออกแบบสตรอเบอรี่เด็กน้อยนี่เด็กน้อยสิกินแล้วนี่
Bye.
<coughs> หนูพาเด็กน้อยไปหาหมอมาแล้วล่ะหมอก็เขียนเอ่อใบสั่งให้เห็นบ่ล่ะยาอันนี้มันต้องมีใบสั่งยาอันนี้เอ่ออันนี้ก็สิกินคือกัน
Uh, Mama
แต่สิให้เด็กน้อยกินนี่ก่อนแล้วจั่งอันกินอันนี้ทีหลังมันต้องเว้นระยะเอ่อเวลาชั่วโมงแม่นบ่ล่ะจ้ะอันนี้คือเอ่อยาหมอใบสั่งหนูก็กินคือกันกินหมดครอบครัวพี่น้อง
is broken. Little messy, me a messy horse.
อ่ะเดี๋ยวกินยาลูกแว่นตาโอ้ย
Green. Red. Red. Green. It's my red area. Ah.
กินซ้ำนี่ก็ยังดีได้แม่เอ่อพี่น้อง
Mm.
<coughs> ตะกี้ตอนอาทิตย์ที่แล้วนี่โอ้ยเด็กน้อยบ่กินข้าว
Eh.
<coughs> กินได้แต่น้ำเขาเจ็บคออันนี้ยังเริ่มดีนี่พี่น้องเขากำลังเริ่มหายนี่กำลังดีขึ้น
Mama. Mama.
จ๋า
Nene dos.
Ja, den där Melvins, det är Evelinas.
No. Mama, Coke.
Ja. Men han får dricka det. Det här är din. Du har din här, Evelina.
No.
มันอย่างอีกเนาะบัดนี้ อะไรอ่ะลูก ศูนย์ให้อายแต่เช้าศูนย์ให้แม่แต่เช้า
Food. Hey, Mama.
Hej Melvin.
No, I don't want
Aha, ska du dricka äh, yoghurt först?
Food
Aha. Va?
Food
Fulltanka? Har du fulltankat? Okej. <laughs>
Bilar.
Ja.
Åh nej, where's bilar, mamma?
Mamma vet inte.
Åh nej, basket.
Jaha. แล่นไปเอารถแล้วบัดนี้เอ้า เดี๋ยวเด้อพี่น้อง <coughs> หนูชาร์จแบตอันนี้ก่อน หนูว่าสิอัดคลิปไปลงเฮ็ดกับข้าว
Mm.
<coughs> โอ้ย
E.
ไม่เวลี่นะมามาแม่สั่งขี้มูกให้มา
Bilar.
อ๋อ อีหลาสิไปเอาหยังอ้ออป้าบ่อ้อป้าอยู่ไสไว้อ้อป้าลูก กันนี้เฮา medicin. Kan ni ha medicin?
Ja. Flugzeug.
Mm. Ja, gå och sitta där. Gå och sitta där. Ja, du ska få den. Gå och sitta där.
Fulltanka.
Sitta där.
Fulltanka.
Är det full tankar? Var försiktig där, Evelina.
Oh.
Mm. Sitt ordentligt. Du ska få medicin.
Tanka. Ja.
Ja.
Mm.
โอ้ยเนาะ
Fulltanka.
เดี๋ยวยาให้ลูกก่อนพี่น้อง
Fulltanka.
มันจะเป็นแบบเขาดึงออกจากขวดแม่นบ่ล่ะแล้วเขาก็ เออ
Mm.
ให้ในปากเลย ง่ายๆพี่น้อง
Mm.
Melvin, ska du ha också?
Ja.
อ๋อ
Ja. Ah.
โอ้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 ยเลยสิตก เดี๋ยวหนูต้องนั่งนำลูกก่อนพี่น้อง หนูนั่งนำลูกก่อนเด้อ
No.
<coughs> เดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้เบิ่ง
Ice. Ice. Ice.
<coughs>
Mo.
สวัสดีจ้า
Kom igen då.
อ่ะฮะ อ๋อ
Vänta.
โอเค vänta โอเคอืมบ่ไปก็บ่ไปสั่น <laughs> เอาถ่ายต่อเอา
Titta. Mamma.
อืมไม่มีนกสลูก Kom. Duktigt, Melvin.
Mamma, du där.
โอ้ยเนาะ ย่างออกย่างเข้า <laughs> นั่งเสียวอันนี้พี่น้อง
Två,
ได้ไปนั่งจักเทื่อดอก
Mia, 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 Mia.
นั่งมักกันกิน skinka นี่
Mia, Mia, Mia.
ยามามาจะทิปมาให้ แล้วแม่ตักให้ลูก เดี๋ยวเฝ้า นั่งอยากกินนั่น อันนี้อ่ะ อ่ะ varsågod เร็ว
Ja.
Du också ha?
Ja, mamma.
นี่หนูซื้อมาเป็นแพ็คจังสี่พี่น้อง เอามาล่ะเอาจานมาลูก เร็วๆ
No, I think that.
โอ้ยแม่วิน vill också ha.
No, I think that.
เป็นหยังดอกซูนให้อายซูนให้แม่แต่เสาลีนามื้อนี้เป็นอะไร
Oh. No, I think that.
นั่น
Oh.
Nej, ไม่ตี du får inte göra så.